เรียนท่านคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉันนางสาวประภัสราดงจาน ตำแหน่งครูโรงเรียนชุมพลพลพิสัย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 21 ผู้เข้ารับการประเมินเพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Award ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ขอนำเสนอผลงานดังต่อไปนี้ค่ะ นวัตกรรมที่ใช้ในครั้งนี้เป็นนวัตกรรมที่ดิฉันสร้างขึ้น โดยเน้นการเรียนรู้แบบผสมผสานกันระหว่าง การใช้เทคโนโลยีและการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ เพื่อให้นักเรียนมีทักษะการเรียนรู้ในทศวรรษที่ 21 นวัตกรรมนี้มีชื่อว่าการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เรื่องพื้นที่ผิวและปริมาตร ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยใช้เทคโนโลยีสื่อสังคมโซเชียลมีเดีย จากการสอนวิชาคณิตศาสตร์พบว่า เมื่อเรียนคณิตศาสตร์นักเรียนจะรู้สึกเบื่อ ไม่สนใจเรียน และไม่สามารถเชื่อมโยงความรู้วิชาคณิตศาสตร์ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ และจากการสังเกตนะคะ พบว่าปัจจุบันนักเรียนสามารถเข้าถึงสื่อเทคโนโลยีได้อย่างกว้างขวาง และมีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีและแอปพลิเคชันต่างๆได้ ดังนั้นจึงเกิดแนวคิดในการสร้างนวัตกรรมนี้ขึ้นมา โดยได้นำ Google Classroom Google Form Facebook YouTube และ Kahoot มาผสมผสานการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ดังนี้ค่ะ โดยเริ่มจากการสร้างชั้นเรียนออนไลน์ผ่าน Google Classroom ซึ่งในชั้นเรียนประกอบไปด้วยเอกสารเนื้อหาที่เป็นหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ คลิปการสอนเพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาได้ด้วยตนเองค่ะ และดิฉันได้แชร์เนื้อหาคลิปการสอนผ่านทาง Facebook เพื่อให้นักเรียนและผู้ที่สนใจได้เข้ามาศึกษาหาความรู้ได้ด้วยค่ะ และในการจัดการเรียนการสอนหน้าชั้นเรียนนะคะ ได้มีการแทรกบทเรียนการ์ตูนเข้าไปด้วย เพื่อดึงดูดความสนใจของนักเรียน และได้กำหนดสถานการณ์ที่ใกล้เคียงกับสถานการณ์ในชีวิตประจำวัน เพื่อให้นักเรียนสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ในชีวิตประจำวันค่ะสำหรับการวัดประเมินผลนะคะ ดิฉันได้ให้นักเรียนทำแบบทดสอบออนไลน์ผ่าน Google Form ซึ่งนักเรียนสามารถดูคะแนนของตนเองได้ทันทีหลังจากที่ทำแบบทดสอบ เพื่อให้นักเรียนสามารถประเมินตนเองได้ค่ะ และในบางครั้งนะคะ ก็ได้แทรกกิจกรรมการวัดประเมินผลผ่านการเล่นเกม โดยใช้คาฮูทซึ่งเป็นการเพิ่มความผ่อนคลายให้กับนักเรียนได้เป็นอย่างดีค่ะ และหลังจากที่จบการเรียนการสอนตลอด 1 ภาคเรียนการศึกษาแล้วนะคะ นักเรียนได้ทำแบบสอบถามความพึงพอใจผ่าน Google Form พบว่านักเรียนมีความพึงพอใจต่อการจัดการเรียนการสอนอยู่ในระดับมากที่สุด นอกจากนี้นะคะ ดิฉันได้จัดทำคลิปวิดีโอสรุปเนื้อหาการสอน และเทคนิคการทำข้อสอบต่างๆ ลงใน YouTube เพื่อให้นักเรียนหรือผู้ที่สนใจได้เข้ามาศึกษาค้นหาความรู้ และยังมี Google Drive ที่เปรียบเสมือนห้องสมุดออนไลน์ เป็นแหล่งเก็บเอกสารเนื้อหาดีๆ อีกด้วยค่ะ เมื่อนักเรียนเรียนจบกระบวนการแล้วนะคะ นักเรียนจะมีทักษะในการค้นคว้า ทักษะการใช้เทคโนโลยี ซึ่งเป็นพื้นฐานในการเรียนในศตวรรษที่ 21 และที่สำคัญนะคะ นักเรียนมีเจตคติที่ดีต่อวิชาคณิตศาสตร์ด้วยค่ะ ข้อดีของนวัตกรรมนี้นะคะ คือไม่ได้ใช้งบประมาณในการลงทุนเลย เนื่องจากแอปพลิเคชันที่นำมาใช้สามารถดาวน์โหลดและติดตั้งได้ฟรี และที่สำคัญค่ะ ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ง่าย ใช้งานได้ทุกที่ทุกเวลา และในสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ที่มีการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา นวัตกรรมที่ดิฉันกล่าวมาเหมาะกับการจัดการเรียนการสอนเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากนักเรียนสามารถเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา และยังสามารถกลับไปเรียนซ้ำทบทวนเนื้อหาได้ และยังช่วยป้องกันการติดเชื้อและการแพร่ระบาดของเชื้อโรคได้ สุดท้ายนี้ดิฉันจะขอพัฒนาการเรียนการสอน พัฒนาการศึกษาไทยให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ขอบพระคุณค่ะ